บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้ครูเอ็มจะสั่งงานชิ้นสุดท้ายลูกของน้องม.2 นะครับงานชิ้นนี้ครูมีวิธีที่ทำให้เราดู4ขั้นตอนด้วยกันมันมี1 2 3 4นะครับส่วนอันนี้ครูเอ็มว่าตั้งไว้คร่าวๆก่อนเพราะว่าครูจำรูปมันไม่ได้นะครับ ก็ว่าเป็นไหแจกันอันนึงตั้งอยู่นะแล้วลูกก็ลงแสงเอาไว้ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวดูรายละเอียดเวลาครูลงแสงเอาไว้ดูนะครับ งานครูเนี่ยของม.2 นั้นมีทั้งหมด4ชิ้นลูก ชิ้นละ20คะแนนบางคนส่งครูมาแล้ว3ชิ้น ก็60คะแนนนะครับ ส่วนคะแนนของครูเนี่ยมีอยู่100คะแนนครูเก็บคะแนนจากเรานั้น4ชิ้น80อีก20คะแนนครูก็ให้เป็นจิตพิสัยจิตพิสัยถามว่าครูดูจากอะไรครูดูจากความรับผิดชอบใครส่งงานครูก่อน บ่อยๆครูก็ให้คะแนนเยอะ ดูความตั้งใจเวลาเราทำงานเนี่ยว่ามันมีความตั้งใจไหมอะไรอย่างเนี้ยลูก ข้างหลังนี้ก็ระบายมันดำนะครับ เวลาลูกระบายก็ระบายภาพรวมๆไปก่อน ภาพพื้นหลังก็คือ background มันระบายมันดำไปเลย เพื่อที่จะให้แจกันนี้มันเด่นขึ้นลูก ถามว่าไม่ทำกับดินสออีได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้นั้นครูอยากให้เราทำกับดินสออีเพราะว่าดินสออีมันมีน้ำหนักเข้มแล้วคนที่ทำน้ำหนักเข้มนั้นครูให้คะแนนเยอะ อันนี้พื้นหลังนี้ลูกระบายมันดำไปเลย เนี่ยพอเราเปลี่ยนเราใส่ค่าน้ำหนักให้มันเนี่ย มันก็เริ่มเข้มขึ้นมาเรื่อยๆแจกันนี้มันก็เด่นขึ้นมาเองทีนี้ ส่วนเส้นนั้นลูกค่อยมาตัดทีหลังนะครับไม่ต้องตัดเส้นก่อนลูกเส้นนั้นค่อยมาตัดทีหลังระบายรวมๆไปก่อนนี่ระบายรวมๆเหมือนที่ครูทำให้ดูเนี่ย เราอยากมันเข้มอีกเราค่อยมาซ้ำให้มันเข้มขึ้นนะครับน้ำหนักเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากเรานี่กดมือลงไปเรากดเบามันก็น้ำหนักเบา เรากดเยอะมันก็น้ำหนักเยอะ มีแมวด้วย อันนี้มันเป็นริ้วผ้าลงนะมันเป็นลักษณะแจกันใบนี้มันวางอยู่บนกล่องกล่องหนึ่งหรือว่าบนโต๊ะโต๊ะหนึ่งแล้วก็ มีผ้า มีผ้ากำลัง ตั้งทับอยู่นะครับ มันวางตั้งบนผ้านี่เราค่อยมาเน้นทีหลังตรงไหนที่เราอยากให้มันดำปิดปีเนี่ยเราค่อยมาเน้นทีหลังแต่ครูแนะนำว่าอย่าเพิ่งเน้นก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดลูกเน้นก่อนนั้นมันจะแก้ยากถ้าเกิดเส้นมันพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะแก้ยาก เราค่อยเน้น ตรงไหนที่มันมีความลึกเราก็ทำให้มันดำตรงไหนมันที่มีความสว่างนูนออกมาเราก็ทำให้มีน้ำหนักเบานะครับ มันก็ ทำให้เกิดเป็นรูปทรงเกิดเป็นมิติอะไรอย่างเนี้ย ฝั่งนี้แสงเข้าฝั่งนี้แสงเข้าก็ทำให้มันสว่างเข้าไว้ลูก ที่มันเป็น เงานั้นเราค่อยเพิ่มน้ำหนักให้มันเข้มขึ้น นี่เวลาลูกเก็บรายละเอียดก็มาค่อยมาเก็บ ขอบอะไรมันเราค่อยมาเก็บทีหลัง ริ้วผ้าลูกก็ลงรวมๆไปเลยลงรวมๆไปก่อนน้ำหนักรวมไปก่อน แล้วค่อยมาเน้นทีหลังเลย นี่ตรงการมันมุนตรงไหนเราค่อยมาเน้น ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอายางลบตกแต่งนิดนึง ก็ได้แล้วงานของเราหนึ่งชิ้น อย่าลืมนะครับคนที่ทำงานส่งครูหลังเนี่ยกรุณาเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยเขียนที่ผลงานของเราเลย ที่ใบงานของเราเลยนะครับเขียนชื่อให้ชัดเจนครูหักคะแนนด้วยถ้าใครไม่เขียนครูหักไปแล้วบางส่วนที่ว่าอ่านชื่อไม่รู้เรื่องเขียนไม่รู้เรื่อง อ่านไม่ออกขนาดชื่อเองยังเขียนไม่อ่านไม่ออกเลย อย่าคิดว่าคนอื่นจะอ่านออกอะไรแบบนี้นะครับเขียนชื่อให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนเลขที่ให้ครูด้วยนะครับเพราะว่าครูต้องการเน้นให้เราเขียนเลขที่เหตุผลก็เพราะว่าครูสอนเยอะ สอนลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์มีเป็นพัน เลขที่มันจะช่วยในการตรวจงานครูให้เร็วขึ้น ถ้าลูกเขียนชื่อไม่เขียนนามสกุลเขียนมาแต่ชื่อเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นชื่อเล่นนั้นครูเองก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร เขียนข้างล่างที่มุมขวามือตรงนี้เขียนให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ครูเซ็นไว้ให้ดู ถ้ามีลายเซ็นก็เซ็นด้วย ถ้าไม่มีก็เขียนชื่อ เลขที่ชั้นปีให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งครูนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับเพราะว่าครูเขียนมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อกี้แล้วก็ค่อยอัดวิดีโอเพราะครูจำรูปมันไม่ได้รูปมันอยู่ในโทรศัพท์ ก็เลยทำอย่างนี้เราดูเป็นคร่าวๆเป็นไอเดีย อันนี้มันวางอยู่บนกล่อง เวลาจับดินสอจับอย่างนี้จ้ะเวลาเหวี่ยงอย่างนี้แต่เวลาเราเขียนเราเขียนอย่างนี้นะเวลาเราเน้นเราก็เน้นจับอย่างนี้แต่เวลาเราเหวี่ยงจับอย่างนี้ อย่างนี้ ทำลงในกระดาษ A3 นะจ๊ะ ถ้าไม่มี A3 ก็ทำในกระดาษวาดรูปของเราก็ได้ถ้าไม่มีจริงๆแล้วก็ทำในกระดาษ A4 ก็ได้นะครับถ้าลูกอยากให้มันใหญ่ก็เอากาวมาต่อมัน มาต่อ2แผ่นมันก็เท่ากับ A3 อันนี้กลบเงามานิดนึง นี่ถ้าลูกอยากให้มันมนก็ค่อยมาเพิ่มเงาให้มันทีหลัง ตรงไหนที่อยากให้มันมีความลึกก็เน้นเส้นให้มันเข้มเข้าไป นี่ มันก็มีความลึกแล้ว ขีดเอาคร่าวๆ นี่เน้นลูกก็มาเน้นทีหลังเหมือนที่พูดว่าก็มาเน้นทีหลัง ตรงไหนอยากให้มันเน้นให้มันลึกลงไปลูกค่อยมาเน้นนะ โอเคคร่าวๆน่าจะได้แล้วนะ ก็ประมาณนี้เป็นงานชิ้นสุดท้าย ส่งงานครูอาทิตย์หน้าจ้ะ หลังวันที่15ครูจะทวงงานใครส่งหลังครูจะหักคะแนน หักคะแนนเยอะไม่ได้หักน้อยๆหักเยอะเพราะว่าเราดองงานเอาไว้ แล้วก็พยายามเคลียร์ ให้หมดนะครับ ทุกวิชาไม่ใช่เฉพาะวิชาครูอย่างเดียว ถ้าไม่มีงานส่งครูเขาติดศูนย์แน่นอนครูรับประกันเลยติดศูนย์แน่นอนคุณครูก็ไม่ให้เราผ่านไปหรอก ถ้าของคุณอยู่ที่ผลของงานลูกต้องทำงานนะทำงานให้เป็นหลักฐานนะส่งครู ส่งให้ทันก็แล้วกัน ครูจะตรวจงานวันสุดท้ายวันที่15นะอันที่จริงมันจะไปยืดไปถึงปลายเดือนนู่นแต่ครูไม่อยากยืดไปถึงปลายเดือนเดี๋ยวมันจะเผื่อขาดตกบกพร่องครูจะได้ทวงงานจากเราได้ ส่งครู วันที่15พอวันที่15ปั๊บเนี่ยครูก็เริ่มทวงงานเราแล้วนะครับส่วนคนไหนที่ว่ามีปัญหาที่ว่าครูไม่ตรวจให้นะครับครูจะแคปหน้าจอไว้แล้วก็ส่งกลับไปให้เราดูแล้วถ้าครูถามว่าของใครลูกก็เขียนชื่อมาว่าเป็นของใครแล้วก็ส่งกลับมาให้ครูอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่15ใครไม่ส่งครูจะ ทวงในนั้นเนี่ยในไลน์นั่นแหละนะครับ ทวงให้จนถึงวันที่20ถ้าไม่ส่งเราครูให้ติดศูนย์แน่นอน โอเคแค่นี้น่าจะได้แล้วลูกนะพอเป็นไอเดียคร่าวๆวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์